โย่ hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์ เอาชีวิตรอดครึ่งหัวใจ EP ที่ 13 แล้วนะยาฮู ซึ่งเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลง YouTube Short ก็ขออภัยขอโทษกันด้วยนะ เพราะว่าผมง่วงนอนมาก เมื่อวานอ่ะกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้ ลง YouTube Short หรือไม่ได้อัด YouTube Short ให้ดูนะ ก็มา ก่อนที่จะไปดูงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคน ซึ่ง EP นี้ผมกะว่าจะมาทำฟาร์มข้าวฟาร์ม อะไรนะ ไอพวกเนี้ยเดี๋ยว นี่ฟาร์ม potato ฟาร์มข้าวแล้วก็ นี่แหละ กาใจมันไหลลงไปตามน้ำอ่ะนั่นแหละ แต่ทุกคนผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกคน ทุกคนรู้จักต้นนี้ไหม จำต้นนี้ได้กันได้ไหมทุกคน มัน bug อะทุกคนมันเป็นไรอะ ฮะ มันคือต้นไม้ jungle นะเว้ยทุกคน แต่มันคือ อะไรอ่ะ ก็เพิ่มมาใหม่เหรอ ต้นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดใครรู้ช่วยบอกทีทุกคน ต้นอะไรอ่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ได้ลง add-on หรือ mod อะไรหรือเปล่าดูครับ ผมไม่ดูเลย มาดู ชืบดูลง ไม่มี ไม่มี อันนี้คือ add-on ที่ผมอัน มีเอาไว้นะ แต่ไม่ได้ลง อันนี้คือไม่ได้ลง add-on อะไรเลย มันคือต้นอะไรอ่ะ ผมจำได้ว่าผมปลูกต้นไม้ jungle ไม่ใช่เหรอ จำได้อย่างดีเลยผมปลูกต้นไม้ jungle นะ นั่นน่ะสิ เอ๊ะ แต่ช่างมันเถอะมา โอเค แต่ต้นอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ต้องเอาไอ้พวกนี้ออกนะ ผมต้องเอาไอ้พวกนี้ออกด้วย ใช่ปะ ไม่อยากกิน อยากกิน อย่างนี้แหละ โอเค อ่ะ ทุกคนผมขออันนี้ออกก่อนนะ โอ้ย กว่าจะทำเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปหาคว้าขวานก่อนนะทุกคน เพิ่งคิดได้ ไป หาคาบขวานกันดีกว่า นี่แหละ น่าจะง่ายกว่า น่าจะง่ายกว่ามั้ง มา คาบขวานกันเลย คาบขวานนี่ คาบขวานอะไรอ่ะ ขวาน ไป ผมจะเอามาตัดไอ้นี่ออกนะ เพราะว่าผมจะทำเป็น ตามที่ผมเคยบอกไปแล้ว นั่นแหละ ผมก็ไม่พูดซ้ำเนาะ แต่ต้นอะไรอ่ะ งงมาก เกมมันบั๊กหรือว่าอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน เออใช่ ขนาดนี้ผมไม่ได้ลงมอนอะไรเลยนะ เออน่าจะต้นใหม่มั้งน่าจะใบไม้ใหม่ ไม่รู้สิน่าจะเป็นใบไม้ใหม่หรอมั้งทุกคน เออ ใช่น่าจะเป็นใบไม้ใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามา ใหม่ เออ ใช่ เอ้ยแต่สงสัยไม่หายมันคือต้นอะไรวะ ค่อยๆทำลาย ใช่ ค่อยๆทำลายไปเรื่อยๆ อ่ะแทนที่จะทำอย่างนี้ทำแบบนี้ดีกว่า มีดินปะ เดี๋ยวขอไปดูข้างบนนะว่ามีดินหรือเปล่า มาอุดน้ำตรงนี้ก็จบแล้วเออ เดี๋ยวค่อยวางทับเลยเออฉลาดดีไม่ต้องเสียเวลาทำด้วย นี่ไงนี่ไงดีนะไม่ได้ทิ้งดิน ดีนะไม่ผมไม่ได้ทิ้งดินเอาไว้อะ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุดเลยอุดเลย เออแบบนี้ เดี๋ยวค่อยทับดินงี้ เออมันก็จะเป็นแบบปกติเออไม่ต้องเสียเวลาทำเลย ไปไปไป <coughs> มา นี่เออสวย ไม่สวยหรอกแค่พูด คำว่าสวยในแบบของผมก็คือเออสวยมันเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ เออ แต่มันก็ไม่สวยหรอกเมื่อกี้ มา เออป่าปนกันเลยมา อ้าวจะมืดซะแล้ว นอนเลยไม่สนนอน รู้ไม่นอนดิอ่ะเพิ่มความท้าทาย เดี๋ยวว่าเออโอ้ใจป๊อตอ่ะเออใจเออเดี๋ยวทำให้ดู ผมไม่ใจป๊อตหรอก ถ้าเกิดไม่มาตุยอ่ะถ้าเกิดไม่มา เออมาเผลอตีหลังอ่ะ ใครๆมันก็ตีได้หรอกแบบนั้นอ่ะ มา ทำให้ดู เออ แต่เนี่ยผมว่าผมต้องทำที่อื่นนะ ใช่ยังไงผมว่าไอ้นี่ต้องทำที่อื่น มาดิ ว่าใจป๊อตเหรอไหน ไหนเออถ้าเกิดไม่ที่เผลอมันก็ตีได้เหมือนกันแหละมาทำกันเลยดีกว่า จำถ้าเกิดผมจำได้ในรูปแบบของอันนี้นะเดี๋ยว ใช่ผมก็จำไม่ค่อยได้ แล้วก็จะมีคนถามว่าพี่จะไปรอดไหมนี่รอดอยู่แล้วนะรอดแต่ผมไปดูก่อนว่ามีหินหรือเปล่าเออปัญหาคือมันจะเอาอะไรทำ เอาไม้ทำก็ได้นะแต่มันเปลืองหินไม่มันเปลืองไม้ดิ จะทำเอาด้วยดินน่ะกระทุเรศเกิน เอาจริงดิ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี ผมว่าไปหาตัดไม้ดีกว่าไปน่าจะดีกว่า ใช่ใช่ใช่มาหาทำขอบขอบกันนะขอบขอบ มันต้องมีอะไรบล็อกอะไรสักอย่าง นั่นไงมันชอบตีทีเผลอเงี้ย เอามาดิ มาดิมาดิ ไม่ นอนกันดีกว่า ตีทีเผลอ ใครๆมันก็ตีได้หรอกมันตีทีเผลอ มาดิอย่าเก่ง ไม่ได้ระเบิดไม่ได้แดกหรอก มาดิ มา ตัดต้นไม้ต่อดีกว่า ตัดไม่ถึงเลยปล่อยไว้คาๆแบบนั้นแหละ ปล่อยไว้แบบนั้นแหละไม่ต้องสนใจมัน ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ไหนดูซิข้างบนยังมีหรือเปล่าหรือไม่มีละดูซิ ไม่มีแสดงว่าผมมารวมกันแล้วโอเคดีดีดี งั้นก็มาทำกันเลยดีกว่าถ้าเกิดผมจำได้เด้อ มันจะแบบนี้ใช่ปะเดี๋ยวอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมต้องถามตัวเองก่อน แบบนี้ใช่ปะ แบบนี้แล้วก็นับมา 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปอีก 1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้แหละ มันชอบมากวนจริงๆไหนวะ นะอย่าเก่งมานี่เอามาอยู่ไหน มาดิ มาอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งแค่นี้นะมา เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอฆ่าสเกลตันตัวนี้ให้ได้ก่อนแป๊บนึงทุกคน ตาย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  เดี๋ยวค่อยๆดีกว่า ไม่ต้อง ค่อยๆย่องไป ปล่อยมันตายด้วยมือตัวเองแล้วมา ทำต่อดีกว่าเอาไอ้ต้นไม้นี่ออกดีกว่าป่ะมันขวาง ใช่มันมีพื้นที่ไม่พอต้องเอาไอ้นี่ออก โอเคไปทำต่อ แบบนี้แล้วก็ นับมาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8จะเป็นแบบนี้แหละ เราก็ทำแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลนะทุกคนน้ำไหลออก โอเคเยี่ยมไปเลย แต่ก่อนอื่นนั้นคือ ผมจะทำยังไงให้อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขอคิดก่อน แล้วมันต้องมาอยู่อีกบล็อกหนึ่งชึบ ประมาณนี้ ประมาณบล็อกนี้ แล้วผมต้องลงไปข้างใต้ อย่างนี้เดี๋ยวขอเอาขุดก่อนขุด นี่ให้มันเป็นแบบนี้ แบบนี้แหละที่ผมจะกำลังจะทำง่ายๆแบบนี้แหละไม่ต้องทำอะไรยากให้เสียเวลาหรอก นี่แหละคือเขาเรียกว่าอัปเกรดที่แท้จริง อย่างทองแท้ ชึบ ดิน โอเคไหมเลย ลืมคราฟสวิตช์มาด้วยลืม ใช่ลืมไปมันต้องคราฟสวิตช์มาด้วย ตรงนี้ก็ต้อง เอาไม้วางไว้แบบนี้ เอาอันนั้นคือ วางเกิน ไม่เป็นไร มันสามารถทุบออกกันได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอไปหาคราฟสวิตช์ก่อนนะทุกคนสวิตช์ปิดเปิดน้ำ ทำง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาอะไร แป๊บ ชึบชึบโอเคแบบนี้แหละ แล้วก็ เมื่อกี้จะทำสวิตช์ใช่ปะ ใช่เกือบลืมแล้ว สวิตช์ หินนี่ไงสวิตช์ฮะสวิตช์อยู่ไหนอะ อ๋อต้องใช้หินอันนี้อ๋อนึกว่าใช้หินอันนี้ได้ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ยตาย หินในนรกเนี่ยทำไมมันใช้กับอันนี้ไม่ได้ ทำไมมันไม่สามารถ ใช้ครับสวิตช์ได้ งงนะ ขนาดที่ขุด หินมันยังคราฟได้เลยแต่อันนี้มันคราฟไม่ได้เฉยอะไร ไม่เข้าใจ สงสัยเขายังไม่ได้เขียนโค้ดหรือคำสั่งมั้งนะ โอเคแบบนี้เนี่ยสวย เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้ดิ แล้วก็โยงมาแบบนี้ แบบนี้ลองเปิดดิ ลองเปิดดิ เปิดได้2อัน โอเค มันจะเป็นแบบนี้ มองว่า มันจะเดินทางไปถึงนะ ไหนดูซิ มันจะเดินทางไปถึงปะ แบบนี้แหละ ที่ผมกำลังจะหมายถึง แต่ลาวานี่ผมก็ต้องการนะ เพราะว่าจะไว้ทำเป็นฟาร์มหิน เดี๋ยวขอตักน้ำก่อนนะทุกคน หวังว่ามันจะ เดี๋ยวทำให้มันไม่โดนนี่ดีกว่า เพราะว่าอันนี้ก็ต้องการเหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยว ทำไงดี ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยวางใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่านี่ก่อน เดี๋ยวขอทำไม้เอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะไหลไปมั่วซั่ว นั่นสิ ทำไว้ก่อนดีกว่า 1 เดี๋ยว 1 2 มาสามารถ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ก็คือตรงนี้ 1 2 3 ให้มันถึงตรงนี้ เพราะว่าบล็อกที่2 กับบล็อกที่1 ก็คือนับตรงนี้นะทุกคน นี่นับบล็อกแรกตรงนู้น ไหนดูสิ ทดสอบว่าถ้าเกิด นี่มันจะเป็นแบบนี้ สวย สวยงาม ใช่ มันจะเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละที่ผมกำลังหมายถึง โอเค แต่ไม่มี hopper เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหา craft ทีหลังก็ได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เว้ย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  แล้วก็มาหาตากต่อ ตรงไหนเอ่ย โอเค น้ำก็ต้องทำแบบนี้นะทุกคน ลำบาก ลำบาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว อึบ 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 โอเค เหลืออีกช่องเดียว โอเค หวังว่า วัสดุอุปกรณ์เนี่ย มันจะพอกันนะ นี่ หวังว่ามันจะพอนะ ถ้าเกิดไม่พอก็คือผมต้องทำเพิ่ม แบบขยายน้ำให้มันไหลลงไปเรื่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยว แบบนี้แหละ แล้วไหนลองดูสิ แบบนี้แหละ ต้องให้มันได้อย่างนี้สิ มีสแลบอยู่ใช่ไหม ตายละสแลบก็ไม่ได้เอามาด้วย อ่ะ เอาไอ้นี่ขาไปก่อน ขอขาเป็นไม้ไว้ก่อน แล้วก็เอานี้ทิ้ง อ่ะฮะทุกคน ถ้าเกิดใครรู้ว่าไอ้นั้นคือใบไม้อะไรก็สามารถฝากคอมเมนต์กันได้นะเอ้ย มีหมา ขอโทษนะหมา โถเอ้ย ว่าจะให้กินอ่ะ โถ ขอโทษนะ โอ้ ไม่เห็นนะ น้ำหมา เข้าไปแล้ว โอ้ ว่าจะเลี้ยง ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น อย่างนี้ โอเค เดี๋ยว มีเหมือนจะมีนี่อยู่ใช่ปะ มีเหล็กอยู่ ใช่ใช่ มีเหล็ก มีเหล็ก มีอยู่ มาหาทำต่อ ให้มันทำให้มันเป็นครึ่งบล็อกกัน มันจะเป็นแบบนี้ พอให้มันไหลได้ แล้วก็มาทำประมาณตรงไหนดี ตรง โอเค ตรงนี้แหละ น่าจะพอดี มันน่าจะพอดีกันนะ ถ้าเกิดไม่พอดีก็ค่อยเพิ่ม มีที่นี้ปะ ไม่มีที่พรวนดินอีก โอ้ย ตาย ชีวิต <coughs> นอน โอเค ไม่เป็นไร โอเค มาทำต่อ <coughs> อ่าฮะ อ๋อ 17 นาทีแล้ว ปะโถเอ้ย ลืมดูอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไรนะ ปลอบใจตัวเองก่อน เอาตายแล้วจะ โอเค งั้นก็ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอ งั้นเดี๋ยวผมขอ อันนี้ก่อน แป๊บนึงนะทุกคน ขอหว่านเมล็ดให้ได้ก่อน โอเคไหมทุกคน แล้วค่อยปิดคลิป ไอ้พวกเนี้ยคือผมว่าจะขยายอีกอยู่ ให้มันไปถึงนู่น แป๊บนึงนะ 18 นาทีแล้วเพิ่งเห็น โอ้ย อัดคลิปเพลิน เพลิน เอ้ย เบื่อจริงๆ ไอ้พวกที่มันตีเผลอๆเนี่ยมันไม่ได้เก่งนะเว้ย มา ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่งหรอก มา ไม่ได้เก่งหรอก บอกจริง มา ไว้อย่างนี้แหละ เรียบร้อย บอกแล้วไม่ได้เก่ง อย่าคิดว่าตีที่เผลอแล้วจะเก่ง อย่างนี้แหละ งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ ใหม่นะครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้ลิ้นพัน งั้นก็บ๊ายบาย ผมไปแล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อน บ๊ายบาย ผมไปแล้ว โอเค